สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้กลับมาพบกันที่เก่านะครับกับในทางตัวเลข สำหรับวันนี้นะครับผมก็วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันพุธนะครับ แอดก็มีแนวทางฝากมาตอนพี่น้องเก่านะครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนางวดประจำที่ 2 ของมื้อนี้นะครับ จังหวัดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่นะครับผม เอาละครับ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็ไปเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่ 30 มิถุนายนนะครับผม เอาเลขที่ออกนะครับ 625 673นะครับ 625 673 3ตัวบนออก 673 2ตัวล่างออก 56 นะครับ ส่วนทางสปป.ลาวทางอุบลนะครับก็62นะครับ 62 นะครับผม ก็ปรากฏว่านะครับเลข ในตารางนี่ หลุดนะครับ มา 7 และ 6 นะครับผม ขาด 3 กับขาด5นะครับ เลขเลยหลุดไปนะครับผม ส่วนตัว รูดนะครับ ตัวเด่นนะครับ4กับ9ก็หลุดไปนะครับ จับคู่ ตัวเจาะนะครับหลุดเบิดนะครับผมหลุดเบิดทุกตัว นะครับ ก็ งวดนี้ก็หลุดกันเบิดนะครับผมก็ต้องขออภัยที่หลายนะครับผม ก็ มาตามต่องวดนี้นะครับ ถึงวันนี้ก็ ว่าน่าจะ หลุดนะครับผมว่าน่าจะหลุดนะครับผมเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับ เอาละครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับขอคนละแรงกดแชร์นะครับผม ตัวเลขว่าหันกับรถนะพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้กันต่อนะครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ 2นะครับวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ เลขในตารางนะครับเลขตารางก็ 0 1 2 8 5 6 7 0 1 2 8 5 6 7 นะครับ ตัวที่คิดว่าน่าจะขวินนะครับผมก็ตัวที่เครื่องกายเครื่องหมายดอกจันไว้นะครับผม วันนี้ เลขวินน่าจะเข้านะครับน่าจะบรรลุนะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูดก็8กับ5นะครับ8กับ5เน้นที่8นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะจับคู่นะครับผมก็08 18 28 58 51 52 12 57นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็1 2 8นะครับ ตัวเน้นก็คือ1กับ8นะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับ1กับ8สำหรับตัวจอนะครับผม18 28 58 51เป็นตัวเน้นนะครับ เน้นสุดๆนะครับ เอาเบิ่ง3ตัวนะครับ3ตัว ก็1 5 8 1 7 5 8 5 1 8 5 2แล้วก็4ตัวฝากมาหางนึงนะครับฝากไว้หางนึงนะครับผมก็2 8 5 1นะครับ ก็เบิ่งเอาไว้นะครับผมว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2ของวันนี้นะครับผม เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับนำมาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ แอดกับบ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผมเกตามสูตรนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม เข้าแน่หลุดแน่นะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะบ่หลุดนะครับผมน่าจะเดินนะครับผมก็ ขอฝากไว้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับผม ก่อนจะลงทุนก็ ใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับผม ก่อนจะลงทุนนะครับ มักจัดขัดพลาดนะครับบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับ พี่น้องที่ มักแนวทางนะครับมักหรือชอบแนวทางนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับ ขอให้โชคให้หมานกันร่ำรวยกันนะครับผม มีโชคมีลาภกัน ตลอดไปนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจนไม่มีท้องใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ